เจริญพรญาติโยม พบกับอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ วันนี้มาเอาบุญประทานข้าวเปลือกบ้านดงเย็นเด้พี่น้อง บัดนี้พาพี่น้องญาติโยมมาเอาบุญบ้านดงเย็น บ้านพ่อทานเพิ่น บุญประทานข้าวเปลือก กองข้าวเพิ่นนี่ ทานข้าวเปลือก มาเอาบุญ ลมหนาว หนาวแล้ว ลมเนาะมื้อนี้เนาะ วานบ่ปานใด สองมื้อแล้วลมเนาะ ลมหนาว โอ้ ยังไคแล้วมีจอหนังบังลมอยู่ <laughs> ลมทอพอดี เอ้า เขาครูบาอ่อน ครูบานั่นเด้ บ่อยู่บ่ ครูบาน่ะบ่อยู่บ่ โอ้ ออกไปพุ้น จงพ่อบ่เห็นเนาะ มันปาน พ่อทานมาบ่อยู่ซั่นเนาะ ว่าพ่อทานคานอยู่ เว้นแล้ว ทานบ่อยู่ บรรยากาศประทานข้าวเปลือก
บ้านเรียนเชิญเด้อ ท่านรองสมหวัง ดีดวงพันธ์เนาะ เรียนเชิญ เรียนเชิญเข้ามาทางในเลย ได้ สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
อากาศยามตอนเช้าๆพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าอยู่วัดบ้านดงเย็นบุญประทานข้าวเปลือกเป็นมื้อถวาย เป็นภาพบรรยากาศยามตอนเช้าๆ ประทานข้าวเปลือก ตำบลดงเย็นอยู่วัดพ่อทาน ขานเฮา วันที่ 15นี่ก็เป็นปลุกเสกเหรียญเพิ่น วันที่ 15ได้ปลุกเสกเหรียญเพิ่นวันที่ 15พี่น้องญาติโยม ได้อันนั้นก็มาเด้อ ทานข้าวเปลือกของพ่อทานมา พ่อทานมา
ขอเรียนเชิญ อดีตรอง
ตอนเช้าอาราธนาศีล
จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
บรรยากาศตอนเช้าๆ กำลังสิอาราธนาศีลห้า ประทานข้าวเปลือก วัดดงเย็น ตำบลดงเย็น ใส่บาตรก็เสร็จแล้ว ตอนใส่บาตรพระอาจารย์บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าพระอาจารย์ก็คาแต่ทำพิธีอยู่ พระอาจารย์ก็ทำพิธีอยู่ ตอนนี้กำลังสิถวายกองข้าว ถวายกองข้าว แล้วถวายภัตตาหาร เป็นว่า ถวายภัตตาหาร แล้วก็ถวายกองข้าว ทานข้าวเปลือกบ้านดงเย็น หรือตำบลดงเย็น งานพ่อทานพี่น้องญาติโยม ตอนนี้กำลังเรียงบาตรให้ผู้ซอยเพิ่น ถวายกองข้าวบุญประทานข้าวเปลือกบ้านดงเย็นใกล้ก็สิเสร็จแล้ว ตอนใส่บาตรพระอาจารย์บ่ได้ถ่าย เพราะว่าอาจารย์ก็ทำพิธีอยู่พี่น้องญาติโยม สวยใส <laughs> สารวัตรทิศใส <laughs> คนอยู่บ่ เอาเข้ามา เข้ามาได้ เอาเข้ามาก็เอาเข้ามา เอาเข้ามาก็อันโลด ใส อาจารย์ใส แต่ก่อนเพิ่นก็บวชเป็นเจ้าอาวาสอยู่โพนสว่างวัดโสภาราม แต่ก่อนเพิ่นได้ลาสิกขามาเอาลูกเอาเมียสร้างอนาคต เพิ่นก็ไปได้ดีเด้ คืออาจารย์ใส บ้านโพนสว่าง
ต่อไปก็จิตตั้งใจได้เตรียมตัวถวายภัตตาหาร
กำลังสิถวายภัตตาหาร ถวายกองข้าวเปลือก ข้าวจี่
เพิ่น
ข้าวจี่ บุญข้าวเปลือก
เอายกขันเข้ามาเรื่อยๆ ที่ใส่ขัน โอ้ย ซอยเอา แล้วยกก็ยกไว้ครูซอย ยกเอาไว้ผ่านนั่นละ ยกมาเนาะ นะ
พ้อกันช่วงเช้าๆ พี่น้อง มา
ผู้ชายเด้อครับ ผู้ชายเด้อ เรียนเชิญเข้ามายกยอบาตรเด้อ
เปลือกบ้านดงเย็น
ผู้ชายเฮาขึ้นมาเลย
ถวายพาข้าวพาน้ำ
เข้าไป
ถวายกองข้าว อาจารย์เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้อง ถวายพาข้าว
แบกเน้นนะ ขอเนาะ เนาะ ขอจิตขอใจ ตั้งจิตตั้งใจ
ไปลอยศึกปากัน ทิศ
เอาแล้วก็อาจารย์ปาม เขาตียกเด้อ ไว้ พร้อมเนาะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวักยาวหัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ
กำลังจะถวายพระเขาถวาย
อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สุจิอันดา วิหิโย มะถุปุผานิ
ถวายกองเข่า
สะปะริวารานิ
ถวายพระเข่าถวายภัตตาหาร
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร ข้าวเปลือก ข้าวจี่ ต้นปราสาทผึ้ง พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข
ตอนนี้เพิ่นก็ถวาย เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ถวายข้าวเปลือกถวายพระเข่าภัตตาหารถวายต้นทุกสิ่งทุกอย่าง
เขากันเด้
เจ้ากรรมนายเวร
อสาธุสาธุ
รู้สึกว่าคนหลายอยู่ได้พี่น้องบุญพระท่านข้าวเปลือกวันน้องเย็นไก่สำเร็จแล้ว
สาธุ น่าทำในกล่องใช้
พ่อแม่ครูบาอาจารย์สรรเขาแล้วก็
กับเก่าของมันมาเด้อผู้ใดก็ได้เป็นเราเป็นเมียพุละเนาะ
จบ พี่น้อง มือ
เราเป็นเมียหรือว่าเรา
บรรยากาศ
อยู่นี่กินเอาน้ำไปเป็น
กำลัง ญาติโยมเขากำลังยกผ้าเข่าเข้ามาภัตตาหารเข้ามาถวายให้แล้วก็
ลำเลียงเด้อพาเข้าได้ลำเลียงลำเลียง
จบ กำลังเลี้ยงผ้าเข่ามา
พาเข้าเด้อ ซอยกันซอยกัน
บรรยากาศ บุญ ท้ายข้าวเปลือกจัดขึ้นคู่ปีคู่ปีพี่น้องเขต ทุกหมู่บ้าน แต่พ่อแต่แม่เขาพาเฮ็ด แต่แม่พาเฮ็ดบุญประทานข้าวเปลือกทุกปีทุกบ้าน เขตตำบลดงเย็นเฮา จังหวัดมุกเฮา วันที่ 10 นี่ก็เป็นของมื้อบุญประทานข้าวเปลือกบ้านโพนสว่างพี่น้อง มื้ออื่นเป็นมื้อโฮมของบ้านโพนสว่าง เดี๋ยวพระอาจารย์สิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง อันนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 9 วันที่ 9 มื้ออื่นวันที่ 10 เป็นมื้อโฮมของบ้านโพนสว่าง เมื่อคืนนี้เบิ่งหนังอยู่ดงเย็น เมื่อคืนเบิ่งทานข้าวเปลือกดงเย็น เพิ่นกำลังถวายพาข้าว